สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
สวัสดีคุณผู้ชมรายการทำดีที่พ่อทำทุกท่านนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ในงานรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 เมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนอุดรธานีกันไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญน้องเซนจากเดอะสตาร์และก็รวมถึงน้องแกรนนะครับ ตามผมมาเลยฮะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงาของเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ในใครที่เป็นคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ขอเสียงและยกนิ้วโป้งขึ้นมาหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
และตอนนี้ผมอยู่กับพี่แกรนและก็พี่เซนเดอะสตาร์แล้วนะครับ ขอเสียงดังๆให้กับพี่แกรนพี่เซนหน่อยแล้ว โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีด้วยค่ะ
ชาวอุดรนี่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคนนี้กันอย่างหนาแน่นมากเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองคนวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่9
<laughs> ค่ะ ค่ะสำหรับตัวแกนเองคือมีโอกาสได้มาครั้งนี้ครั้งแรกนะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจมากนะคะกับกิจกรรมต่างๆในงานนี้นะคะมีการเทิดพระเกียรติให้กับในหลวงของเรามีจัดเป็นบอร์ดเป็นอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะแล้วก็ได้มาปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับ
ครับ ครับ ครับ
คนไทยของเราในการที่จะทำหน้าที่ต่างๆนะคะที่เราควรจะทำให้กับสังคมไทยอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานที่ดีมากค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับผมก็เหมือนกันครับคือของเซนนี่มาเป็นครั้งที่2แล้วกับงานโครงการครั้งนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็ที่มีคนหลายคนเข้ามาดูได้มารู้ว่าเรื่องราวต่างๆของพระเจ้าอยู่หัวมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเช่นในวันนี้นะครับส่วนหนึ่งที่น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจพระราชกรณียกิจหรือพระจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้เนี่ยต้องถามสองคนนี้หน่อยครับว่าในชีวิตนี้เนี่ยจริงๆแล้วเคยได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในการทำดีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ที่จริงแล้วที่แกรนแบบว่ายึดนำเลยคือจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะในเรื่องของการทำงานท่านจะเขาเรียกว่าจะดำรัสไว้เลยว่ากับหัวหน้าเราจะต้องอย่างนี้อย่างนี้กับลูกน้องเราจะต้องอย่างนี้อย่างนี้หรืออะไรต่างๆนะคะคือจะมีแบบ
ครับ ครับ
มีประโยชน์
เราจะมีโอกาสได้ยินผ่านหูจะมีโอกาสได้ฟังวิทยุได้ดู
ใช่ค่ะ
TV แล้วได้ยินสิ่งเหล่านี้แล้วก็ซึมซับเข้ามาในตัวเราใช่ไหมครับเสร็จแล้วครับ
ใช่ ค่ะ ซึมซับค่ะ
ครับผมของเซนก็จะยึดในเรื่องของความอดทนเพราะเซนจากที่เซนเห็นแล้วคือพระองค์เนี่ยทำเพื่อเรามาตั้งนานมากแล้วแล้วก็พระองค์ทรงอดทนทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีกับประชาชนเราก็คิดว่ายึดตรงนี้ให้ตัวเองเนี่ยอดทนในการทำงานอดทนในทุกๆเรื่องที่จะเข้ามาครับ
หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยอาจจะบั่นทอนกำลังใจของท่านสิ่งที่เราจะทำให้ท่านได้เนี่ยก็คือเราก็ทำในหน้าที่ของเราให้ดีแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที อีซูซุดีแม็กวีครอสใหม่
ถ้าทั้งสองคนนี้วันหนึ่งในชีวิตจริงนะในอนาคตข้างหน้าถ้ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาจริงๆในชีวิตอยากจะทูลถวายอะไรท่านครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเรียกว่ามีน้ำตาไหลกันได้นะคะเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ สิ่งที่อยากบอกคงไม่มีอะไรมากนะคะคืออยากจะให้ท่านพักผ่อนอยากให้ท่านมีความสุขในชีวิตเพราะแกรนเชื่อว่า หลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยอาจจะบั่นทอนกำลังใจของท่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเป็นประชาชนน่ะเราก็ยังรู้สึกว่า เราอยากจะให้ในหลวงของเรามีเวลาพักผ่อนมีเวลาให้ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้ท่านได้เนี่ยก็คือเราก็จะทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีก็คือเราก็ทำในหน้าที่ของเราให้ดีแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่แกรนคิดว่าเป็นสิ่งที่ ท่านต้องการมากที่สุดแล้วในตอนนี้นะคะ
พวกเราประชาชนชาวไทยอ่ะรักท่านมากรักท่านมากแล้วก็ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเรื่องภารกิจต่างๆพระราชกรณียกิจต่างๆเนี่ยพวกเราเยาวชนไทยแล้วก็คนไทยทุกคนจะสานต่อให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็ให้ทุกอย่างมันไปได้ดีอย่างที่ท่านตั้งใจแล้วก็อยากให้พวกเราประชาชนทุกไทยรักกันครับ
ขอบคุณพี่เซนแล้วก็พี่แกนเดอะสตาร์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ครับที่ถึงแม้ว่าจะเกิดในยุคหลังๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ตาม แต่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเกิดในยุคของคนไทยแผ่นดินรัชกาลที่ 9 นะ แล้วก็ได้มีโอกาสศึกษาเรื่องของพระราชกรณียกิจ
ค่ะ
พระจริยวัตรต่างๆ แล้วก็ได้น้อมนำมาปฏิบัติใช้กับชีวิตจริงนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
No, no, no ไม่ยังก่อนยังรักใครที่ลำบากอยู่เธอยังไม่เคยอยากเก็บรักนานที่ต้องไป No, no, no เข้าไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ เป็นเกมใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ
จากการที่รายการทำดีที่พ่อทำได้มาที่จังหวัดอุดรธานีถึง 2 ตอนติดต่อกันเนี่ยนะครับทำให้พวกเราหลาย ๆ คนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นเพราะว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อประสบนิกรชาวไทย อย่างล้นพ้นเนี่ยนะครับจึงทำให้ประชาชนหรือว่าประสบนิกรชาวไทยเกือบแทบทุกคนแหละครับไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหน ก็มีความจงรักภักดี และก็มีความซาบซึ้งต่อพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงมีต่อพวกเราอย่างล้นพ้นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ยังไงก็รายการทำดีที่พ่อทำอยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆ แบบนี้ให้กับคนไทยคนอื่นๆ ได้รับความรู้สึกแบบนี้ทั่วทั้งประเทศก็แล้วกันนะครับ แล้วมาติดตามรายการทำดีที่พ่อทำตอนต่อไปนะครับ ว่าแขกรับเชิญของเราจะมาพูดคุยถึงธรรมะดีๆ ที่พ่อได้ทำเอาไว้เป็นแบบอย่างยังไง ติดตามได้ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
พวกเราประชาชนชาวไทยอ่ะรักท่านมากรักท่านมากแล้วก็พระราชกรณียกิจต่างๆเนี่ยพวกเราเยาวชนไทยแล้วก็คนไทยทุกคนจะสานต่อให้มันดียิ่งขึ้นอย่างที่ท่านตั้งใจแล้วก็อยากให้พวกเราประชาชนทุกไทยรักกันครับ
หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยอาจจะบั่นทอนกำลังใจของท่านสิ่งที่เราจะทำให้ท่านได้เนี่ยก็คือเราก็ทำในหน้าที่ของเราให้ดีแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
DC ชื่นชมทุกความดีครับ